สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับทานข้าวด้วยกันครับวันนี้ ก็ ก็เหมือนเดิมนะมีต้มจืดนะฮะ
<chuckles> ต้มจืด
เต้าหู้ สาหร่ายแล้วก็ ผักขึ้นช่ายนะนี่เนี่ย แล้วก็
ข้าวหุง
ข้าวหุงแล้วก็ ผัด เต้าหู้นะถั่ว หมูหมูหมักแล้วก็ ไข่นะครับ อร่อยครับ แล้วก็ทานแบบนี้นะครับวันนี้ <coughs> ก็ถือว่า อาหารที่เราชอบครับ <laughs> ทาน ไม่ ทานง่ายๆด้วย <laughs> นะ กินแต่ผักล้วนๆก็มันต้องมีอาหารห้าหมู่นะอย่างน้อยก็ต้องมีเนื้อสัตว์มั่งนะฮะ จะไปทานแต่ผักอย่างเดียวนะ แต่ถ้าว่าคนที่มี <coughs> ที่เป็น มาสุขภาพไม่ดีนะครับ โอ้โหตกใจครับ <laughs> มะม่วงมาล่วง
มะม่วงร่วง
<laughs> นะเออคืออืม ที่บางทีคนที่เป็นโรคนะครับเป็นโรคไตหรือโรคอะไรพวกนี้นะก็ก็จะทานผักก่อนก่อน ครับพวกเนื้อสัตว์นี่ก็จะไปสร้าง เป็นอาหารอันดีของนะพวกไตพวก มะเร็งนี่นะครับต้องระวัง ฉะนั้น เมื่อเราทานแล้วเราก็ต้องมีเนื้อสัตว์ปน เข้ามาด้วยครับ อย่างน้อย ก็กินมั่งนิดๆหน่อยๆก็ยังดีเนาะ แต่ว่าถ้าเรา สุขภาพไม่ดีเราควรจะป้องกันไว้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ถือว่า อาหารร้อนๆอย่างนี้ครับดีนะครับ ถึงบอกไว้ ขึ้นช่ายนะครับ วันนี้เราพอพอขึ้นช่ายเราซื้อมามากหน่อย ก็เลย แก้ความดันนะฮะ วันนี้ก็เลยข่าวสารที่เรื่องเป็นมะเร็งมะเร็งนี่สำคัญมากนะฮะ คนเป็นมะเร็งเยอะ หนึ่งชอบกินอาหารปิ้งย่าง เนาะ พวก อาหารปิ้งย่างต้องระวังหน่อยเนาะ แต่ว่า มันเป็นของอร่อยอ่ะ เนาะมันเป็นของอร่อยมันน่ากิน <laughs> มันเป็นของน่ากินนะครับมันไม่ใช่อะไรครับ
อร่อย
อาหารหลายตัวนะครับ
อากาศวันนี้เริ่มดีแล้วค่ะนะคะ
ครับ ก็
อืม
ครับ
วัน วันก่อนเนี่ยแย่หน่อย
ก็เขามาเล่นฝนหลวงอ่ะฝนหลวงลงมาแล้วตอนนี้ก็ดีขึ้นนะ ครับ ทานข้าวด้วยกันนะครับเนี่ย นี่ครับ
หัดทานแล้วเนี่ย
ขึ้นช่ายขึ้นช่าย
ข้าวหุงแต่ทำเหมือน เหมือนพ่อกำนันไม่เป็น <laughs> แต่ต้องคีบแบบนี้เอา
ถั่วงอก ถั่วงอกเนี่ย ถั่วงอกถั่วเขียว เนี่ย ที่เขาทำให้เนี่ย
ปลูกปลูกถั่วเขียวทำไมได้ถั่วงอก
เออนั่นดิ <laughs> เนี่ย
<laughs> เขาบอกปลูกอะไรได้อันนั้น
ก็
ใช่ไหม ทำไมปลูกถั่วเขียวได้ถั่วงอก <laughs> นู่น นู่นไง ขอหน่อย
เมื่อ
น้องหมา <laughs>
ผักเขียวนี่เป็นยา เป็นสมุนไพรที่เป็นยานะ ผักเขียวเนี่ย ทางการแพทย์เขาก็บอกแล้ว ครับ เหมือนแพทย์ก็บอกว่าตอนนี้แบบ ริมรั้วริมอะไรที่ปลูกแบบ จะเป็นเครื่อง มะเขือพวงนะขิงข่าตะไคร้อะไร เป็นสมุนไพรทั้งนั้นนะนะ เราไม่เหมือนต่างประเทศเนาะ เรากินแต่ขนมปังกัน <laughs> แต่คนไทยเรา กินสมุนไพรนะ เป็นหลักเหมือนเหมือนต้มยำกุ้งต้มยำอะไรเนี่ยเนาะ ก็คืออาหารไทยเนี่ย มันเป็นสมุนไพรนะ วันนี้ก็ต้องไปงานอีกนะ <coughs>
มีงานทุกวัน
พรุ่งนี้ก็ ไปงานผ้าป่า ของมูลนิธิฮะพรุ่งนี้ฮะ เป็นกรรมการด้วยนะฮะ เป็นกรรมการ
แทบแทบไม่ได้อยู่บ้าน
ผ้าป่ามูลนิธิด้วยฮะ
งานติดงานต่อ
ก็ถึงว่าบางทีอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่านี่
เวลาอยู่คนเดียว
อืม งาน มัน งานสังคมอ่ะ มันก็มีตลอดนะเนาะ พรุ่งนี้ไปงาน
ปอปอม ปอม
ผ้าป่ามูลนิธินะครับ
มานี่ลูกอ่ะ ห้ามเห่า
ของโรงพยาบาลนะฮะ สมเด็จพระยุพราช เขาบอกนี่นะ เพราะงั้น งานสังคมนี่ก็ไม่ได้หยุดนะฮะ อายุมากแล้ว เราไปนู่นไปนี่ครับมันก็ดีเนาะ
จะได้ จะได้หมดไปวันๆจะได้ไม่ต้อง
ครับ <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ
อะไรมากไม่ต้องอะไรมาก ไปงานนึงกลับมาก็หมดแล้วหนึ่งวัน อืม อันนี้ก็ไปงาน
เมื่อคืนก็ไปคุยกับ
ต่อ
ตา ตาสือลุงศรีฮะ อายุเก้าสิบสองฮะ เขาก็บอกว่าโอ้ แต่สุขภาพก็ดีอยู่เนาะ
ส่วนมากคนที่อายุ
เพียงแต่ว่า เอวกับขานะสะโพกไม่มันจะไม่ค่อยดีเขาบอก เดินเหินก็ ยากนิดๆนึง
ค่อยๆเดิน
ครับต้องค่อยๆเดิน พอเก้าสิบสองแล้วอ่ะเนาะ อายุเก้าสิบสองแล้วก็ถือว่า <laughs> คุ้มแล้วครับอยู่เนาะ
เก้าสิบสองแล้วยังเดิน เดินเหินได้นี่ก็ถือว่า
ได้ ได้อยู่ฮะ
โอเคแล้วค่ะ
ก็นั่นน่ะ
อ๋อ ขออย่างเดียวอย่าไปติดเตียง
เขาก็บอกว่า ทุกวันนี้ดูแลสุขภาพนะ กินอาหารเนี่ยต้องระวังเขา เขาทานอาหารแบบระวังเหมือนเหมือนกับผมเนี่ย เขาอยู่ได้เพราะอายุเก้าสิบกว่านะ
น้ำพริกน้ำพริกผักนึ่งเป็นหลัก
ก็บอกว่า เพื่อนคุยนี่จะไม่ค่อยมีนะ <laughs> มันล้มหายตายจากเนี่ย <coughs> ก็เมื่อคืนนี้ก็ ที่เสียไปก็อายุห้าสิบห้าสิบหก <coughs> ก็อย่างนี้เพราะ
วันนี้ได้ตากผ้าละ แดดมาละ
อ่าใช่ <coughs> มีหน้าที่แม่บ้านของเขาเนาะ ซักผ้าถูบ้าน เป็นหน้าบ้านเป็นหน้าที่ของเขา <coughs> เราก็มีหน้าที่ตามของเขา <coughs>
หน้าที่ที่ไม่ลืมเลยทำกับข้าวนะทำกับข้าวนี่
อืม อืม
ขนาดเตรียมไปแล้วเราว่าเราจะทำแล้วนะ
อืมไม่ต้องนะ
แย่งซีนตลอด <laughs>
<laughs>
แย่งซีนตลอดมาปุ๊บ
อืม
จับตะหลิวผัดเลย <laughs> เรื่องนี้ห้ามไม่ได้จริงๆนะคะ
เออ ครับเพราะว่า
เพราะฉะนั้นก็ขอเป็นลูกมือแล้วกัน
เรา เป็นผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยแล้วกัน
ถ้าเรื่องผ้าเราเป็นผู้ช่วยเขา <laughs> บอกว่า
ความสุขของใครของมันนะ
เรื่องทอผ้าขายผ้า เป็นหน้าที่ของเขาครับ ผมมีหน้าที่ช่วยนะอืม เออหยิบนู่นหยิบนี่ พอทำด้วยกันเนี่ย ชีวิตเราก็อยู่ได้อย่างสบายเนาะ ไม่ ครับ ไม่ ไม่มีอะไรมาก
ข้าวอีกไหม
พอแล้ว อืม เนี่ย มันมีน้ำแกงอย่างนี้มันก็ ถือว่าใช้ได้ครับนะ
ทานให้คล่องคอดิ มีน้ำมีเนี้ย
นะ
ได้ซดน้ำดิ
กับข้าวหนึ่งอย่างสองอย่างพอแล้ว บางมื้อก็ หลายอย่างหน่อย ผมก็ก็อย่างสองอย่างทำเรามาทำกินเองครับเหมือนที่บอกว่า
ทำมากก็กินไม่หมด
<laughs> คือจะมาก ก็บอกแล้วไงทำกินเองมากกว่า ไม่ค่อยซื้อ ซื้อของมาแล้วมาทำเอง
แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปงานต่อครับ วันนี้
ที่จริงทำเป็นข้าวต้ม แล้วก็ ทอดไข่นะคะ ทอดไข่ที่มันเป็นอย่างนี้ค่ะ
ปกติ เช้านี่
แล้วก็
ครับเช้านี่ควรจะกินข้าวต้มแต่ว่า บางวัน <coughs> บางวันอยากกินข้าวต้มแล้วก็ทำข้าวต้มกิน นะ ข้าวต้มไม่ยากครับ เพราะอาหารเรามีเตรียมไว้อยู่แล้วเนาะก็ง่ายๆกินข้าวต้มคุยดีกว่า เนาะ <coughs> มีไข่ทอดมีเต้าหู้ ไข่ซีอิ๊วหรือว่าเต้าเจี้ยวมันก็อร่อยนะ แต่เขาจะทานไม่ค่อยเป็น เพราะว่า สมัยก่อนเป็นเด็กนี่ฮะ <coughs> เต้าหู้อ่อน เต้าหู้อ่อนเมื่อก่อนนี่เขาทำดีอ่อนมาก นะ มาแล้วก็เอาเต้าเจี้ยวใส่นะ ยังก็ใส่ซีอิ๊วขาว เท่านั้นอ่ะ กินกับข้าวต้มก็อร่อย แต่ <coughs> นี่เขาทานไม่เป็นนะครับ เพราะว่าเขาไม่เคยทานนะ
เพราะ เพราะเราเป็น
อืม
ชาวลาว ปั้นข้าวเหนียว
ครับ
เช้ามาข้าวเหนียว
แล้วก็ ข้าวเหนียว
บ่าย บ่ายข้าวเหนียว น้ำปู
ใช่
อ่า กับน้ำปูกับ อ่า อะไรนะ ถั่วเน่า
ครับผม
อ่า
โอ้ยน้ำร้อน
มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่า แต่ แต่ถ้าคนจีนเนี่ย เช้ามาข้าวต้มเนาะ
ครับนี่น้ำน้ำน้ำร้อนนะน้ำร้อน
เนี่ย ถ้า ถ้าผักของเราที่บ้าน ถ้าว่ารีบเร่งจริงตื่นเช้ามาเนี่ยข้าวเหนียวจี่ จี่ไฟใส่เกลือ อ่า แอนไฟอะ เขาเรียกว่าข้าวจี่อะเนาะ
ข้าวจี่
จบแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
มันหอม <coughs> หอมอะ
อืม
<coughs> พอเขาย่างแต่เตาถ่านไอเตาทองหลัวเตาถ่านนะ
ใช่
เป็นไม้อะนะ แต่ของเรานี่ ใช้แก๊สเนาะ แล้วก็อยากใช้ถ่านเหมือนกัน แต่ว่ามัน มันควันไฟเดี๋ยวนี้ก็อันตรายเนาะ เนี่ย เราก็ต้องระวังหน่อย
ไม่ใช่อะไรหรอก ก่อไฟกว่าจะติด <laughs> ช้า
นะ พอจะติดอีกเดี๋ยวช้า บอกเราไม่ถนัดแล้วเมื่อก่อนนี่ถนัดฮะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยถนัด
อืม ก่อนทำบ่อย เดี๋ยวนี้มันสะดวกแล้วเนาะ อ่า
ครับ เมื่อก่อนไม่มีครับแก๊สเกิดมีไง
แต่ถ้าย่างเตาถ่านเนี่ยมันอร่อยนะ
มีก็เตาถ่านทั้งนั้นเลยฮะเตาถ่านก็ฟืนเนาะ
หอม
ฟืน แต่ถ่านนี่ก็หม้อเมื่อยังขาวอยู่ แต่ถ้าใช้ฟืนนี่หม้อเมื่อดำหมดฮะข้างนอกดำข้างในก็ขาวนะ นี่คนลาวก็เป็นอย่างนี้ครับ
แต่ถ้าหม้อดำเนี่ยทำกับข้าวอร่อยนะมันได้รสชาติ
ครับ
มันได้อรรถรส
ได้ไล่ได้กิน
มันได้
<laughs> ได้กิน
<laughs> จริง
ได้กินได้กิน
<chuckles> มันได้กลิ่นควันไฟใช่ไหม มันได้กลิ่นของ อ่า บรรยากาศ ได้กลิ่นของ
ครับ
กลิ่นอายของผักสดๆ อะไรพวกเนี้ยค่ะ มัน มันจะ
เนี่ย
กลิ่นมันจะเข้าในหม้อ
ครับ
มัน มัน แกงเตาแก๊สกับแกงเตาถ่าน
<laughs>
มันคนละอย่างกันเลยนะ
ครับ หมดแล้วมื้อนี้
อืม
เช้านี้นะฮะ
นะ
ก็อิ่มแล้วครับเนาะ
ทั้งเช้าทั้งเที่ยงนะคะ
สองอย่างแค่นี้ฮะ
สองอย่างเนาะ
เนี่ยแค่นี้
นะคะ
ก็บอกแล้วว่า <laughs> เออเราไม่ได้
คอนเซปต์
อะไรมากมายแล้วครับ
คอนเซปต์เหมือนเดิมกินง่ายอยู่ง่าย
กินอย่างไง กินง่ายอยู่ง่ายครับ แต่สุขภาพดีครับนี่สำคัญ <laughs> ทุกคนไม่รู้ทำได้เปล่าทำแบบง่ายๆเนี่ยฮะ
โอเค เรียบร้อยนะ
ไปนั่งคุยกันที่ไหนก็บอกว่า สุขภาพแข็งแรงนะแข็งแรงเนี่ยทุกคนก็อย่างนี้ครับ ให้พรกันเนาะ ก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะนี่ เนี่ย คือเห็นหน้ากันยิ้มยิ้ม ก็มีความสุขครับ เห็นหน้าไปเดินหน้าริ้วริ้วก็มัวเลยโอโอเอเอมันก็ มันอย่างว่าแหละ พูดอะไรก็ไม่ได้เนาะมัน สุขภาพมันไม่ดีเนี่ยคุยกันแล้วมันก็ไม่สนุกอะนะ นั่งนุ่นก็งอนี่งอนี่งอนั่น
ลุกก็โอ๊ยนั่งก็โอ๊ย
เพราะงั้นถึงบอกว่าใช่ ถึงบอกว่าโอ้ เนี่ยท่านที่ยังหนุ่มยังแน่นนี่ก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยกันแล้วกันนะครับให้ดีๆครับ ไม่ว่า จะ อายุมากอายุน้อยก็ถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพนะ ก็ไม่แน่ครับเนาะ มันก็ลำบาก อย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยนะขอทุกคนอย่าได้เจ็บไข้ได้เจ็บป่วยนะครับ รักษาดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดนะ ทุกวันนี้ โลกเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ อากาศก็มาเห็นไหมที่ว่ามีอะไรเขา ที่มี อะไรนะ
หมอกควันฝุ่นพี
หมก
เอ็ม
ก็แล้วก็ครับ
นะ
แล้วก็ยังมีไอ้ สารพิษอะไรที่มันปลิวว่อนที่ว่า เป็นร้อยเป็นพันกิโลได้แล้วนะนะครับ มันก็มีครบไปหมดนะต้องระวัง นะ คนเราไม่รู้หรอกครับ นะ ฟังคือเราจะไปคิดว่าเราความภาพนั่นนะ อาจจะแพ้ตัวนี้ก็ได้อาจจะแพ้ตัวนี้ก็ได้อาจจะแพ้ตัวนั้นก็ได้คือคนเรามันไม่แน่ เหมือนผมเคยเจอหมอกควันมาแล้วนะครับ ที่เชียงใหม่ครับเมื่อปีห้าสามครับ น็อก <laughs> นักน็อกคาห้างเลยครับโอ้โหโอ้น้องกับคุณนายล่าเขาขึ้นไปชั้นบนแล้วผมยังนั่งในรถเลยครับโอ้น็อกเลย นะครับ น็อก โทรศัพท์ก็แบตหมดอีกโอ้ย ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ โอ้ทำไงก็ไม่ได้ จะเรียกก็ไม่ได้เนาะคือแม้แต่จะเรียกจะพูดยัง มันก็ยังพูดไม่ออกเลยนะวะนะเนาะ จนเขาก็สงสัยว่าตั้งนานทำไมไม่ขึ้นไปก็เลยลงมาตาม ไม่งั้นโอเคคงจะน็อกแล้วฮะ
พอลงมาโอ้โฮ
นะ
มันไม่ใช่เลย พูดยังไม่ออกเลยเสียง
ก็มันไม่ออกครับ
เสียงเบา ๆ แล้วอ่อนไปหมดเลยนะคะ
โอ้โห มันมันมัน
ต้องรีบส่งโรงพยาบาล
มัน ครับ
เนาะในเมืองเนี่ยอย่างว่าแหละ
บาง
โรงพยาบาลใกล้นิดเดียว
ใกล้นิดเดียวครับ
แต่กว่าจะไปถึงนะคะ
ครับ
โอ้โฮ
มันใช้เวลานิดหนึ่งครับ
นานนะคะดีว่าไม่เป็นอะไรนะคะ
พอดีว่าโรงแรมเอ่อโรงพยาบาลมันใกล้ใกล้นั่นนะครับ
นะคะ
แวะไปโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับที่นั่นก็
รีบไปเขาก็
คุณนายล่าก็ส่งไป <laughs> ถ้าไม่มีคุณนายล่า ช่วย ดำเนินการให้อะไรก็คงวันนั้นก็คงแย่ครับเนาะเพราะว่า อยู่ข้างล่างไม่มีใครเลยอ่ะ เนาะรถจอดข้างล่างไม่มีใครเลยครับไม่มีคนดูแลไม่มีอะไรเลย ไม่ได้รปภรปภอะไรก็ไม่มีฮะ
มีอาจจะอยู่ที่โซนของเขาไง
เขาใช่ตรงนั้นที่เราจอดมันไม่มีครับ
อ่าแต่เรา อ่า
เนาะ ก็เลยไม่รู้จะเรียกใครก็
เรียกก็เรียกไม่ออก <chuckles>
เรียกก็เรียกไม่ออก นี่สำคัญนะผมถึงบอกไว้นะ
นั่นแหละเขาเขาจึงบอกว่า ขาดอากาศหายใจมันเป็นแบบนั้นอืม
ถูกต้อง นะแม้จะสุขภาพแข็งตอนนั้นสุขภาพแข็งแรงครับ เมื่อปีห้าสามก็สิบกว่าปีก่อนนะครับ เนาะ
ไม่เป็นอะไรเลยเนาะ
ไม่ครับก็เหมือนอย่างเดี๋ยวนี้แต่ว่า
ปกติไป
แต่ก่อนนี้เขาว่าอายุมันยังน้อยกว่าเนาะ ฉะนั้นถึงบอกว่า คนเรามันไม่แน่นอนนะครับ เนาะแพ้นู่นแพ้นี่แพ้อากาศแพ้ทุกอย่างได้ เหมือนลูกชายคนลูกชายผมคนที่สองแล้ว นะแพ้กุ้งอะทานกุ้งไม่ได้ เนี่ยมันแพ้ไม่เหมือนกันครับแต่ผมแพ้ยีสต์ขนมปัง เนี่ยมันมันมันไม่เหมือนกันครับเนาะ <coughs> บางคนนี่กิน กุ้งปั๊บนี่หน้าเป็นผื่นแดงทั้งเนี่ยครับ ซึ่งมันก็แพ้กับคนละอย่างฉะนั้นเราบอกชีวิตใครมันไม่ ในในในสุขภาพเราคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับเนาะกรุ๊ป A กรุ๊ป O กรุ๊ป เอ บี เนาะกรุ๊ปทุกอย่างอ่ะมันก็เลือด เลือดเลือดก็ยังไม่เหมือนกัน นะครับ ก็ถึงบอกไว้ว่า <coughs> ไม่สำคัญแล้วครับชีวิตที่ว่า จะอยู่ยังไงครับ สั้นๆยาวๆไม่ต้องไปคุยถึงมันนะครับ <laughs> ว่ามาลิขิตมาแล้วเท่าไหร่ก็เท่านั้น <laughs>
โอโอเค
เนาะ สร้างความสุขให้กับทุกๆคนก็พอใจแล้วครับเนาะนะ
โอเคมา
ครับ โอเคนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ